เอานะครับเด็กๆวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องออมสินนะครับวันนี้น้องออมสินก็เลยเอาขนม มาแบ่งกับเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้รับประทานด้วยได้กินด้วยเดี๋ยวเราจะไปกินกับนมของเรานะครับแต่ก่อนอื่นเรามาอวยพร วันเกิดให้กับน้องออมสินก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาเป่าเทียนก่อนนะครับทุกคนไม่เอามือขึ้นมาครับลูกเดี๋ยวดูนะครับดูซิว่าวันนี้ออมสินเอาขนมอะไรมาแบ่งเพื่อนๆเตรียมตัวดู
นั่ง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 เฉยๆก่อนลูก
อ้าว หนึ่ง สอง วันนี้เป็นวันเกิดของน้องออมสินนะครับก็เลยเอาขนมโหน่ารักมากเลยสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยขนมโดนัทสวยๆหน้าตา ตัวการ์ตูนเยอะแยะเลยมีทั้งสไปเดอร์แมนตอนนี้ปักเทียน
ก็ผมฉีด
1 2 3 4 5 6ปักเลยมา1อันนะครับเดี๋ยวคุณครูจะปิดไฟแล้วก็จะจุด เทียนให้นะแล้วก็เรามาร้องเพลง Happy Birthday ให้กับออมสินนะครับเอาละเสียงดังนะเดี๋ยวครูประสนจุดเทียนก่อน
เออดูสิดูสิ เออนั่งนั่งดูดูกูทำอะไรดูสิ
อันนี้คืออะไรลูก
จานจานจาน
ร้อนไหม
นั่ง
ปิดเล่นได้ไหมครับ
ตรงนี้นะออกไปนะ
ต้องระวังให้ผู้ใหญ่ทำให้นะ ทุกคนช่วยกันร้องเพลง Happy Birthday 3 รอบนะอ้าว Happy Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกเที่ยวหนึ่ง Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ทุกคนเอาให้ออมสินเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนสุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่เป็นเด็กดีของคุณครูนะครับค่อยๆเป่าลูกโป่งไปเป่าช้าๆค่อยๆเป่าใกล้ๆใกล้ๆเลย
อ่ะให้ ค่อยค่อยเป่าอ่ะ ค่อยเออ
เป่า เป่าที่ดับดับไหม เอาเป่าเป่าอีกเป่าอีก ดับแล้วเอาทีละอันลูก
เออค่อยๆเป่าลูก
เยี่ยมมาก เหลืออีก3 อันเป่าเอาเลย อีก2 อันลูก โอเคตบมือให้หน่อยตบมือให้หน่อย คุณพี่หนุ่ยเปิดไฟคุณพี่หนุ่ยเปิดไฟ นี่นะอันนี้นะอันนี้เหรอลูกแบทแมน ออมสินส่งให้เพื่อน เยี่ยมเลยไปเดินออกไปเดินถือขึ้นไปด้วยน้องหนุ่ยอยากได้หน้าอะไร หน้าโอ้หน้าสีชมพูนี่นะ ให้เพื่อนส่งให้ ไปลูก น้องน้ำตาลอยากได้หน้าอะไร นี่เดี๋ยวส่งไป หน้าซุปเปอร์แมนนะ ซุปเปอร์แมนสีม่วง อ่ะ
ซุปเปอร์แมน
น้องน้ำ พึ่งอยากได้หน้าอะไรหน้านี้นะ ผู้ชายข้างหลังเป็นแถวไหมเอ่ยเป็นแถวด้วยนะครับ น้ำทิพย์อยากได้หน้าอะไรลูกดูไว้ หน้าโดเรมอนอันนี้หน้าโดเรมอน
โดเรมอน
ส่งให้เพื่อนที่วันนี้เกิดเรากิน นี่เดี๋ยวดูนะให้กล้องดูก่อนโอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลยนี่ ออกไปข้างนอกลูกมิลานไปกินกับนม ไปหาคุณพี่หนุ่ยไปกิน โดนัทกับนมเลยนะให้กัน โอ้ยิ้มทางนี้หน่อยหันมาลูก เก่งมากเอาไปกินนะครับเป็นเด็กดี แข็งแรงสุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนไปขอบคุณครับไปได้ นะให้คุณครูตั้มด้วยขอบคุณครับด้วยลูกขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณนะคะ ขอให้เป็นเด็กดีนะครับ Happy birthday ครับ
ขอบคุณครับเลยลูกขอบคุณครูด้วยขอบคุณครับด้วย
ครับ
อร่อยไหมครับ วันนี้น้องออมสินเอาขนมโดนัท มาแบ่งเพื่อนๆเนื่องในวันเกิดนะครับเด็กๆกินกันใหญ่เลยอร่อยไหมครับ เยี่ยมเลย อร่อยไหมครับมิลาน